สวัสดีทุกท่าน
กินข้าวยังอ่ะ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
หมดยังแล้วอ่ะ
วันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอเรือหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งราชบุรีแห่งประเทศไทย พันเอกสกลวิชช์ วสะวานนท์
อืม
ด้วย
ลมเย็นดีไว้ข้างล่าง
สถานที่นี้นะครับในพิกัด นะครับ สักครู่ เข้าใจผมว่าพูดไหมเนี่ย อะไรวะ แป๊บนะ หนึ่งหกเจ็ด ภาคใต้ N สิบสาม สามแปด สามสิบ E ร้อย สาม ยี่สิบเจ็ด เป็นสถานที่สถานที่หนึ่ง ในประเทศสหรัฐอเมริกา ทุกท่าน หมายเหตุ ยกขึ้นไม้เอกประเทศไทย สศิวรักษ์ อธิบายกับทุกท่านได้ สวัสดีครับ